เจ็ดเทศกาลและประเพณีไทยสุดอลังการ สัมผัสเสน่ห์วัฒนธรรมที่ห้ามพลาด สวัสดีครับทุกคน พบกับ Seven Things อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาไปเปิดโลกวัฒนธรรมไทย เจาะลึกถึง เจ็ด เทศกาลและประเพณี ที่เป็นเอกลักษณ์สุดๆของประเทศไทย เตรียมตัวให้พร้อม แล้วไปสำรวจความงดงามของวัฒนธรรมไทยไปพร้อมกันเลย อันดับที่ เจ็ด ประเพณีวิ่งควาย ประเพณีวิ่งควายเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดชลบุรี เป็นการแข่งขันที่สนุก ตื่นเต้น และแสดงให้เห็นถึงความผูกพันระหว่างคนกับควาย ควายเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญต่อการทำนาของชาวไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณ การวิ่งควายจึงเป็นการแสดงความกตัญญูต่อควาย และเป็นการพักผ่อน สร้างความสนุกสนานหลังจากฤดูเก็บเกี่ยว ในการแข่งขันวิ่งควาย เราจะได้เห็นควายที่ได้รับการตกแต่งอย่างสวยงาม วิ่งแข่งกันด้วยความเร็วสูง เป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจ ประเพณีนี้ไม่เพียงแต่เป็นการแข่งขัน แต่ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตร และอนุรักษ์วิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวนาไทยให้คงอยู่ต่อไป อันดับที่หก ผีตาโขน ผีตาโขนเป็นประเพณีที่น่าสนใจและมีสีสันของจังหวัดเลย เป็นการละเล่นที่ผสมผสานความเชื่อพื้นบ้านเข้ากับการทำบุญทางศาสนา ในงานบุญพระเวท เราจะเห็นผู้คนแต่งกายเป็นผีตาโขน โดยชุดที่ทำจากเศษวัสดุเหลือใช้ และหน้ากากที่ทำจากหวดนึ่งข้าวเหนียว การแต่งกายเป็นผีตาโขนเป็นการจำลองภูตผีปีศาจเพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้าย และขอให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล ขบวนแห่ผีตาโขนมีความสนุกสนาน และเป็นการแสดงออกถึงความเชื่อและความศรัทธาของชาวบ้าน ประเพณีนี้ไม่เพียงแต่เป็นการละเล่น แต่ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และสร้างความเข้าใจในความเชื่อท้องถิ่นของชาวอีสานให้มากขึ้น อันดับที่ห้า เทศกาลกินเจ เทศกาลกินเจไม่ได้จำกัดอยู่แค่การงดเว้นเนื้อสัตว์เท่านั้นนะครับ แต่เป็นช่วงเวลาที่เราได้ชำระล้างจิตใจ ทำบุญและหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้น เทศกาลนี้ได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมจีน แต่ก็ผสมผสานเข้ากับความเชื่อของคนไทยได้อย่างลงตัว เราจะเห็นอาหารเจที่หลากหลายและน่ารับประทาน ไม่ว่าจะเป็นผัดหมี่เจ ข้าวผัดเจ หรือแม้แต่ขนมหวานเจ ที่ทำจากวัตถุดิบธรรมชาติ และมีรสชาติอร่อยไม่แพ้อาหารทั่วไป การที่คนหันมากินเจกันมากขึ้น อาจเป็นเพราะกระแสรักสุขภาพที่กำลังมาแรง หรือความตระหนักถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากการบริโภคเนื้อสัตว์ที่มากขึ้น เทศกาลนี้จึงมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมให้คนหันมาใส่ใจสุขภาพ ลดการเบียดเบียนชีวิตสัตว์ และสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของอาหารที่ยั่งยืน อันดับที่สี่ ประเพณีแห่เทียนพรรษา ประเพณีแห่เทียนพรรษาไม่ได้เป็นเพียงแค่การนำเทียนไปถวายวัดในช่วงเข้าพรรษาเท่านั้นนะครับ แต่เป็นงานศิลปะที่แสดงออกถึงความศรัทธาและความคิดสร้างสรรค์ของชาวบ้านอย่างแท้จริง ในแต่ละปีเราจะได้เห็นขบวนเทียนพรรษาที่ยิ่งใหญ่อลังการ มีการแกะสลักลวดลายที่สวยงาม บอกเล่าเรื่องราวทางพระพุทธศาสนา หรือสะท้อนวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่น การที่ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันสร้างสรรค์เทียนพรรษา แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีและความเชื่อที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ประเพณีนี้ไม่เพียงแต่เป็นการทำบุญ แต่ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่หันมาอนุรักษ์งานฝีมือพื้นบ้านให้คงอยู่ต่อไปอีกด้วย อันดับที่สาม ประเพณีลอยกระทง ประเพณีลอยกระทงเป็นหนึ่งในเทศกาลที่สวยงามและโรแมนติกที่สุดของประเทศไทย ในคืนวันเพ็ญเดือน สิบสอง เราจะเห็นผู้คนมากมายมารวมตัวกันริมแม่น้ำเพื่อลอยกระทงที่ประดิษฐ์ขึ้นอย่างสวยงาม กระทงไม่ได้เป็นเพียงแค่สิ่งประดิษฐ์ที่ทำจากวัสดุธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการขอขมาพระแม่คงคา และเป็นการสะเดาะเคราะห์ลอยสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต การลอยกระทงในวันเพ็ญเดือน สิบสอง เป็นช่วงเวลาที่น้ำขึ้นสูงสุด และพระจันทร์เต็มดวงสวยงามที่สุด ทำให้บรรยากาศของการลอยกระทงมีความขลัง และน่าประทับใจเป็นพิเศษ ประเพณีนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเฉลิมฉลอง แต่ยังเป็นการสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของแหล่งน้ำ และเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่หันมาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และใส่ใจในเรื่องของความยั่งยืนมากขึ้น อันดับที่สอง โนรา โนราเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านของภาคใต้ ที่มีความงดงาม อ่อนช้อย และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว โนราเป็นการผสมผสานระหว่างการร้อง การรำ การเล่านิทาน และการแสดงบทบาทต่างๆ ซึ่งสะท้อนถึงวัฒนธรรม ความเชื่อ และวิถีชีวิตของชาวใต้ การแสดงโนรามีความหลากหลาย ทั้งในเรื่องของท่ารำ ดนตรี และเครื่องแต่งกาย โนราไม่เพียงแต่เป็นการแสดง แต่ยังเป็นพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อทางศาสนาและการรักษาโรค โนราได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงคุณค่าและความสำคัญของศิลปะการแสดงนี้ การได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจะช่วยให้โนราได้รับการอนุรักษ์ สืบทอด และเผยแพร่ให้เป็นที่รู้จักในระดับสากลมากยิ่งขึ้น และแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งของเรา สงกรานต์ สงกรานต์ไม่ได้มีแค่การสาดน้ำอย่างที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แต่เป็นการเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ไทย ซึ่งมีความสำคัญทางวัฒนธรรมและศาสนาอย่างมาก ในช่วงสงกรานต์เราจะเห็นผู้คนทำบุญตักบาตร รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เพื่อขอพรและแสดงความเคารพ การสาดน้ำเป็นเพียงส่วนหนึ่งของประเพณีสงกรานต์ ซึ่งเชื่อว่าเป็นการชำระล้างสิ่งไม่ดี และเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสดชื่น สงกรานต์เป็นช่วงเวลาที่ครอบครัวได้กลับมารวมตัวกัน และทำกิจกรรมร่วมกัน เป็นเทศกาลที่สร้างความสุขและความอบอุ่นให้กับทุกคน สงกรานต์ไม่เพียงแต่เป็นการเฉลิมฉลอง แต่ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และสร้างรายได้ให้กับประเทศอย่างมหาศาล เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ็ดเทศกาลและประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และความสนุกสนานกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง Seven Things ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ